กลับมาแล้วนะคะสำหรับหมัดโลหิตอาฆาตรูปแบบกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นการหมุนเอาโทเค็นนะคะ ให้ได้ 3 อันเนาะเพื่อมาแลกเอาหมัด แต่กิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีการการันตีได้โทเค็นด้วยนะแก มันก็จะบอกตรงนี้เลย ส่วนของรางวัลกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมี skin ปืนเนาะที่นำกลับมา แล้วก็รูปโปรไฟล์ค่ะคนดู เดี๋ยวใบเตยจะเป็นหนูทดลองให้คนดูเองเนาะว่าหมัดนี้จะหมดไปเท่าไหร่เนาะโทเค็นแรกนะคะ ก็ออกมาแล้วค่ะ ออกง่ายมากๆเลยคนดู ทุกคนก็จะสงสัยเนาะว่าชิ้นส่วนอันนี้มันคืออะไร จริง ๆ แล้วชิ้นส่วนอันนี้นะคะ มันคือส่วนลดในการสุ่มครั้งต่อไปนั่นเองคนดู เห็นปะเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมเพชรเราก็จะได้สุ่มน้อยลงแก เอาเป็นว่าใบเตยขอ replay คลิปเนาะแล้วก็จะมาสรุปท้ายคลิปนะคะ ว่าใบเตยหมดไปทั้งหมดอะเท่าไหร่คนดูจะได้เตรียมงบมาถูกเนาะ ก็ออกมาแล้วนะคะสำหรับโทเค็นชิ้นที่3เนาะคนดูโทเค็นชิ้นที่3นะคะ ก็แล้วแต่ดวงคนดูเลยว่าจะออกง่ายหรือยากแต่ในส่วนของใบเตยนะคะ ก็คือออกง่ายอยู่งั้นขอรับของเลยละกัน นี่แน่ได้โปรไฟล์แล้ว1สวยมากแกเป็นสีแดงเรืองแสงเวอร์แล้วก็รับชิ้นที่2ค่ะ skin ปืนนั่นเอง จริงๆ skin ปืนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกคนดูเพราะว่าเรามี skin ปืนในฝันอยู่แล้ว แล้วก็รับหมัดไปเลยจ้า สรุปกิจกรรมนี้นะคะใบเตยเสียเพชรไปทั้งหมด 2,483 เพชรนะคะ ทุกคนถือว่าถูกมากๆเลยคลิปนี้นะคะใบเตยก็ถือว่าใบเตยเป็นหนูทดลองให้คนดูแล้วเนาะที่เหลือคนดูอยากจัดก็ไปจัดเลยนะแกใครที่ชอบหมัดสีแดงๆเนี่ยหมัดนี้ก็เป็นหนึ่งในดวงใจนะคะ ทุกคนที่คุณดูต้องไปจัดแล้วสำหรับคลิปนี้ใบเตยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และทุกคนก็อย่าลืมไปโหวต Free Fire Idol ให้ใบเตยด้วยนะ 00003โหวตแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อ